ครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้อง FC ชาวโลกสุขุสุคนนะครับเด้อครับมื้อนี้อาจารย์ก็ได้มา เขตนะครับ ริมแม่น้ำโขง นะครับติดฝั่งลาวเด้อพ่อพี่น้อง นะครับ ครับอาจารย์มาภาวนาอยู่นี่3 คืนก็ถือว่า ฝันดีนิมิตดี ก็สิได้ให้โชคให้ลาภพ่อพี่น้องนะครับนี่คือบรรยากาศเด้อพ่อพี่น้อง ภูเขาก็สิล้อมรอบเลยครับพ่อพี่น้องนะครับ เวลาอาจารย์ มาเอาโชคเอาลาภฝากพ่อพี่น้อง FC ชาวโลกสุคนอาจารย์ก็ได้ขึ้นมาณสถานที่ตรงนี้ได้มาภาวนา หาตัวดีๆ เด็ดเด็ดฝากพ่อพี่น้องชาวโลก FC คุณพ่อคุณแม่สุขุสุคน งวดที่แล้วในนิมิตอาจารย์ ฝัน โค้งสุดท้าย อาจารย์ก็ได้ฝัน ถึงพระเจ้าตาก เพิ่นเก่ากระดาษมาให้อาจารย์ก็ตี91ก็ออก91เด้อพ่อพี่น้อง แล้วก็ต้องงวด อาจารย์ก็ได้ฝันนิมิต งูกัดฝ่าตีนอาจารย์ อาจารย์ก็ตีใส่78 70 75อาจารย์ก็เด่น78ก็ถือว่าหลายคนที่เบิ่งคลิป สมหวังพารวยก็คงสิโชคดีกันเนาะพ่อพี่น้องงวดที่แล้วงวดวันที่1 กันยาก็คงสิโชคดี อาจารย์ก็ดีใจภูมิใจผู้ที่โชคดี ก็อย่าลืมงานบวงสรวงเฮาเด้อพ่อพี่น้องนะครับ งานบวงสรวงเฮาได้ซอยกันเพราะเฮาอยากได้โชคได้ลาภกับเราเทวดา ครับ คืองานบวงสรวง คือเวลาเฮาบวงสรวงเด้อพ่อพี่น้อง ครับงวดที่แล้วก็ฝันดีงวดนี้อาจารย์ก็มาภาวนาอยู่นี่อาจารย์ก็ฝันเห็น พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์นะครับองค์หนึ่ง นะครับที่อาจารย์ฝัน อาจารย์ก็ฝันเห็นอาจารย์ นะครับที่อยู่สกลนครอยู่ตำหนักปู่8ศอกนะครับก็ได้ฝันเห็นเพิ่น อาจารย์ก็ได้ตีไว้นะครับ ว่า ด้วยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์เพิ่นถือศีล227ข้ออาจารย์ก็ตี72ไว้กับพ่อพี่น้อง แล้วก็อาจารย์ก็ตีอีก นะครับ ฝันเห็นเพิ่นก็มีขันตีก็ตี81 71 89ครับพ่อพี่น้องนะครับนี่คือคืนแรก ที่อาจารย์ได้มาณสถานที่ตรงนี้ที่อาจารย์ได้ฝัน ได้นิมิต อาจารย์ก็ได้ตีไว้เด้อพ่อพี่น้องนะครับ คืนที่สอง อาจารย์ก็ฝันอีกครับพ่อพี่น้องแต่ว่าอาจารย์ก็ได้ไปเสี่ยง โชคเสี่ยงลาภ อยู่ วัด ปู่ลุ่มนะครับวัดปู่ลุ่มอาจารย์ก็เคยไปเสี่ยงพระ หวยกับเขานะครับอาจารย์มาตรงนี้บางที่อาจารย์ก็มาขอจุดธูปกับเขาครับ เขามาหลายงวดนะครับในนิมิตกะเขาบ่ว่า3ตัวก็ดี2ตัวก็ดี อันนี้เป็น ต่องวดครับพ่อพี่น้องเป็นต่องวดนะครับ อาจารย์ก็มาฝัน คืนที่สองนะครับคืนวันที่5อาจารย์ก็ฝันพ่อพี่น้อง ฝันดีครับพ่อแม่พี่น้องอาจารย์ก็ได้เอา เลขมงคลไปเสี่ยงเบิง อาจารย์เสี่ยง89 709ครับพี่น้อง ฝันว่าเขาเอา ควายมาให้2ตัวครับเอาควายให้2ตัวครับพี่น้อง เพิ่นเอาควายมาให้2ตัวอาจารย์ก็ฝันเห็นแม่ มอบให้แม่อาจารย์ แต่ว่าอย่าลืมเด้อครับ แม่อาจารย์นี่ก็คือ คันว่าน้ำผู้หญิงก็แม่ก็เป็น9เพิ่นก็เป็น4แต่อายุของคุณแม่นี่ มื้อเช้าก็ได้ถามเพิ่น อายุในบัตรเพิ่นนี่ก็คือ95เข้า96ปีครับพ่อพี่น้อง95เข้า96ปี ครับ นี่แหละพ่อพี่น้องเพราะว่า อาจารย์ก็ฝันว่าเขาเอากล้วยมาให้2ตัวมีแต่ตัวงามๆพ่อพี่น้องตัวบักไง อาจารย์ก็มั่นใจว่า คงสิเป็นโชค คงสิเป็นบุญ เป็นกุศลเฮาอยู่หรอกครับงวดนี้พองวดที่แล้วก็ถือว่าแตกบนแตกล่างครับ งวดนี้ก็คงสิแตกอีกพ่อพี่น้อง นะครับ เพราะสถานที่ตรงนี้อาจารย์ก็ตั้งใจว่าอาจารย์ถ้าเป็นบุญวาสนาก็สิเฮ็ดตำหนัก เฮ็ดตำหนักอยู่สถานที่ตรงนี้คันผู้ใดโชคดี กับอาจารย์อาจารย์ก็สิได้ เชิญนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลนำ ครับได้สร้างได้แปลง อยู่ณสถานที่ ตรงนี้ภูมิตรงนี้และพ่อพี่น้อง นะครับ อาจารย์ก็สิได้เบิ่งหวยที่อาจารย์ได้เสี่ยงทายไว้ ให้พ่อพี่น้องได้ไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อนี่คือตองวด ครับพ่อพี่น้อง อันนี้ก็คือ คลิปงวดสุดท้ายงวดวันที่1กันยายนเด้อครับพ่อพี่น้องอาจารย์ได้ปล่อยไป ก็ถือว่าแตกทั้งบนทั้งล่างผู้ใดดูคลิป วัดป่าเนินหินแดงปู่8ศอกก็คงสิโชคดีเนาะครับพ่อพี่น้อง นะครับอดีตคืออาจารย์ได้ปล่อยไปต่องวด อาจารย์ได้ปล่อยวันที่1นะครับโค้งสุดท้าย ที่ต่องวดอาจารย์ก็ได้ปล่อยตั้งแต่มือบวงสรวง เขียนให้พ่อพี่น้องบวงสรวงวันที่30บวงสรวงวันที่30อาจารย์ก็เขียนไว้78นะครับอาจารย์ก็เขียนไว้78ก็ออกบนออกล่างอันนี้อาจารย์ให้ตัวกลับก็คือ87 91เต็มเต็มครับพ่อพี่น้อง แล้วก็สิพ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งนะครับ ที่อาจารย์ได้มา นิมิต ได้มาภาวนาอยู่สถานที่ตรงนี้ ครับพ่อพี่น้องนะครับเบิ้งนะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับ นี่เป็นงวดวันที่16ต่องวดที่อาจารย์ได้ มาฝันมานิมิตที่อาจารย์ได้ขีดไว้เด้อพ่อพี่น้อง89709 709นี่ก็สิเป็น109ก็ได้เด้อพ่อพี่น้องนะครับ แล้วอาจารย์ก็72 94 92ก็อย่าลืม96เด้อพ่อพี่น้องนะครับ อย่าลืม96แต่ว่านี่เป็นโตที่อาจารย์เด่นไว้ให้กับพ่อพี่น้องลองไป วิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาญาณเบิ่งครับพ่อพี่น้องFC สุขุสุคนนะครับ แคปหน้าจอก็อย่าลืมนะครับอาจารย์สมหวังปู่8ศอกก็คือสมหวังพารวยครับบ่ว่าใน YouTube ก็ดี นะครับ ในเฟซ ก็ดีเด้อพ่อพี่น้องอาจารย์ก็ได้ส่งไปให้ พ่อพี่น้องลูกๆหลานของปู่8ศอกสุขุสุคน นะครับ นี่คือ หวยที่อาจารย์ได้ เขียนไว้เด่นไว้ให้กับพ่อพี่น้อง ชาวโลกสุขุสุคนนะครับเด้อครับงวดวันที่16กันยายน2566ครับพ่อพี่น้อง89709นะครับ นี่อาจารย์ก็ได้เด่นไว้ให้กับพ่อพี่น้อง สุขุสุคนจังได้ก็คลิปนี้ก็ฝากพ่อพี่น้องไว้ เพียงแค่นี้นะครับเด้อก็ขอให้โชคดี ร่ำรวยกันสุขุสุคน ขอให้เงินไหลน่องทองไหลมาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สุขุสุคน ครับ คลิปนี้อาจารย์ก็ขอไว้เพียงแค่นี้ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญ เงินไหลน่องทองไหลมา ให้มันเป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นคืนแรกที่อาจารย์ในมานิมิตพ่อพี่น้องคืนแรกอาจารย์ก็ได้ อยู่ในสถานที่ตรงนี้ก็คือ10930ครับพ่อพี่น้อง10930งวดวันที่16เด้อพ่อพี่น้องเอา ลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเมืองครับ มีหยังกะโทรหาอาจารย์สมหวังได้เด้อครับพ่อพี่น้อง นี่แหละครับริมน้ำโขงนะครับ เขต ริมน้ำโขง เขตฝั่งลาว นะครับเขตจังหวัด เลย และจังหวัดหนองคาย แดนกันครับพ่อพี่น้องอาจารย์ก็เคยมาเอาโชคเอาลาภ อยู่ในสถานที่ตรงนี้ไปฝากพ่อพี่น้อง สุขูสุคนเอาจังใดก็ฝากพ่อพี่น้องไว้เด้อครับเด้อ ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับก็คือปู่8ศอกเพิ่นสิซอยลูกซอยหลานเพิ่นอาจารย์ขอเป็นสะพานบุญให้สุขูสุคนเด้อครับก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินไหลน่องทองไหลมา โชคดีสุขุสุขคนนะครับสวัสดีครับโชคดีรวยๆ